นี่เขาจะเรียกอะไรไม่รู้นะ เต้าถึงหรือว่าเต้าหวยเต้าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีลูกชิด มีพุทราจีน พุทราแห้ง มีอินทผลัม มีแปะก๊วย จะใส่อะไรไปก็ได้ค่ะ ถั่วแดง ถั่วแดง ถั่วดำอะไร แต่มันจะเยอะไป นี่ก็ได้หลายถุงเนี่ย โอ้โห สาม ห้า สิบ สิบห้า สิบแปดถุง เราจะได้กินของดีๆ สะอาดสะอาด แต่ทำแล้วก็ไม่ให้ใครค่ะ นี่เราก็ได้วันหนึ่งแล้วค่ะ สมัยนี้ยุคสมัยนี้ของแพง เงิน เงินเขียม และอีกอย่างเราเป็นคนป่วย เป็นคนแก่ เอาอะไรให้ใครกลัวเขาไม่กิน กลัวเขาเอาของเราไปทิ้งไง <laughs> ก็เลยไม่ให้ใครดีที่สุด <laughs> เก็บไว้กินเองหมด <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ